ออนซอนโซลาร์เซลล์ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ คนทุกๆ ท่าน สวัสดี FC ทุกๆ ช่องทางทั่วโลกนะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงลุงแม่ป้า พ่ออาวแม่อา คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็เอาชุดดันแอร์นะครับ ชุดดันแอร์ เนื่องจากเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ อากาศร้อนแฮง บ่เป็นตาอยู่ บ่มีหม่องอยู่นะครับ ขนาดตัวผมเองเป็นคนที่บ่มักแอร์นะครับ เป็นคนที่บ่มักแอร์ บ่มักพัดลม ผมก็ยังต้องหาแอร์นะครับ หลัง 2-3 ปีมานี่มันร้อนแฮงอีหลีนะครับ บ่มีหม่องอยู่นะครับ ร้อนบ่มีหม่องอยู่ ร้อนเป็นตาไหม้ <laughs> เป็นตาตายนะครับ ร้อนเป็นตาตาย ก็เลยได้ศึกษานะครับ ขอข้อมูลจากหลายๆ ท่าน จากอาจารย์หลายๆ คน จากเพื่อนๆ นะครับ ร่วมอาชีพ ก็ได้วิธีนะครับ ดันแอร์โดยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอาแผงโซลาร์เซลล์มาดันแอร์นี่ครับผม ใช้แผงจำนวน 10 แผงนะครับ แล้วก็ดันเข้ามานะครับ ดันเข้ามา ดันเข้ามาหาตัวกล่อง ผ่านกล่องแล้วก็เข้ามาที่นะครับ เข้ามาที่บอร์ดของเครื่องทำความเย็นหรือแอร์บ้านเฮานั่นแหละครับ พอนั่นได้แล้วก็ผลที่ได้ก็สิจั่งซี้ครับ ไม่กินไฟเลยนะครับ บ่กินไฟเลย ขณะที่มีแสงแดดนี่ เขาสิบ่กินไฟบ้านเลย เขาสิบ่กินไฟฟ้านะครับ เขาสิกินไฟของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เขาสิกินไฟของแผงนี่ครับ ขณะที่ฟ้ามืดหรือช่วงกลางคืนเนาะครับ ขณะที่ฟ้ามืดหรือช่วงกลางคืน เขาสิกินไฟของจานไฟฟ้านะครับ กินไฟบ้านนี่ครับ หรือฟ้าแดดอ่อนนี่ครับ เขาสิกิน ขึ้นมากิน นี่คือแดดบดเนาะครับ เห็นชัดเจนว่าเขากินไฟบ้าน แต่ว่าก็บ่ได้กินเต็มที่นะครับ เพราะว่าก็มีไฟจากโซลาร์เซลล์มาอยู่ ก็บ่ได้กินเต็มที่ถึงกับ 5 แอมป์ 6 แอมป์นะครับ นี่ครับ เขากินไฟอยู่ 5 แอมป์นะครับ 5.4 แอมป์นี่ครับ แต่ว่ามีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ เขาก็บ่ได้กินเต็มที่นะครับ 60 70 80% แค่นั้นนะครับ แต่ขณะที่นะครับ ขณะที่มีแสงแดด นี่ครับ แดดมาแล้ว เบิ่งการลดลงของไฟบ้านนะครับ เบิ่งการลดลงของไฟบ้านนี่ครับ ผมขีดไฟบ้านนะครับนี่ เบิ่งการลดลงนี่เหลือศูนย์ เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์เลย คือเฮาบ่ได้จ่าย 100% นะครับ เฮาบ่ได้จ่ายค่าไฟ 100% เป็นแบบนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์เลย ไม่มีจุดนะครับ บ่มีจุดเลย ศูนย์ศูนย์เลย อันนี้คือเขากินไฟของแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ขณะนี้เขากินไฟของแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ชุดนี้ขายเท่าใดช่างนะครับ ชุดนี้ผมขายอยู่ 14,500 บาทเนาะครับ ได้อิหยังแหน่ ก็ผมสิให้ สิ่งที่ผมสิให้ไปก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ 10 แผงนะครับ เป็นแผงมือสองนะครับ แผง 295 วัตต์ Made in เกาหลี นั่นแหละครับ ให้ไป 10 แผงเนาะครับ แล้วก็สาย 10 เมตร นี่ครับ สายต่อมาจากแผงนะ 10 เมตร แล้วก็กล่องดันนี่ กล่องชุดดันชุดแปลงเนาะครับ เข้าไปในโตนี้ แล้วก็พร้อมนะครับ พร้อมวิธีแนะนำเนาะครับ แนะนำวิธีจ้ำเนาะครับ จ้ำเข้าตรงใด เชื่อมเข้าตรงใด บัดกรีเข้าตรงใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาไปใช้กันเนาะครับ อีพ่ออีแม่ก็ดี อยู่บ้านเนาะครับ เอื้อยอ้ายชายก็ดี ผู้เฒ่าอยู่บ้านเฮาฮ้อนเนาะครับเนาะ ก็หาให้เพิ่นใช้ มันก็ส่ำเปิดพัดลมเนาะครับ คิดส่ำซะว่าเปิดพัดลมนะครับ ถามว่ากินบ่ ก็กินแหน่ช่วงที่แดดบดเนาะครับ ช่วงที่แดดบดนี่ แต่ช่วงที่แดดเปรี้ยงๆ มีแสงดีๆ จั่งซี้ เขาบ่ได้กินไฟการไฟฟ้าเลยเนาะครับ บ่ได้กินไฟการไฟฟ้าเลย นี่ นี่ครับ บ่กินไฟการไฟฟ้าเลย นี่เส้นการไฟฟ้านะครับ นี่เส้นไฟบ้านนะครับ เส้นไฟบ้านเด้ ผมขีบให้เบิ่งนี่ครับ นี่คือเส้นไฟบ้าน เป็นศูนย์นะครับ คุ้มค่านะครับ ใช้งานได้อีหลี แล้วก็ลงทุนหน่อยๆ นะครับ ลงทุนหน่อย คืนทุนไว เพราะว่ามันเป็นแผงมือสองนะครับ หรือนะครับ หรือท่านใดต้องการแผงใหม่นะครับ แผงมือสองผมขายอยู่ ชุดแผงมือสองขายอยู่ 14,500 บาทนะครับ หรือถ้าเป็นแผงใหม่ก็คิดค่าเป็นแผงใหม่นะครับ แผงใหม่ใช้อยู่แปดแผงนะครับ ผมก็มีให้คือกัน ให้เลือกคือกัน เดี๋ยวผมคิดราคาให้แป๊บหนึ่งครับ ส่วนนะครับ สำหรับที่ผู้ใดอยากได้แผงใหม่ก็แปดแผงก็รวมกล่องรวมสายแล้วก็อยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาท ก็เป็นทางเลือกเนาะครับเนาะ เป็นทางเลือก ผู้ใดอยากได้ถูกๆ เนาะครับ ใช้งานได้อีหลีก็ใช้แผงมือสองไปเนาะครับ ตอนนี้เหลือบ่หลายเนาะครับ ผมเหลือแผงบ่หลาย เพราะว่าแผงชุดนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วอีหลีก็สิได้ราคานี้แค่ประมาณจักสี่ห้าชุดเท่านั้นนะครับ เหลือแค่สี่ห้าชุดเท่านั้น ผู้ใดอยากได้ก็ 0816335002 หรือมาเบิ่งเนาะครับ มาเบิ่งมาซื้อ อยากเบิ่งอยากซื้ออยากเห็น อยากได้ ก็มาเบิ่งได้ที่บ้านหนองแกนะครับ บ้านหนองแก ตำบลตาหลังใน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้วนะครับ เบอร์โทรก็โทรก่อนเดินทางนะครับ โทรก่อนเดินทาง เน้นนะครับว่าโทรก่อนเดินทางเด้อ นะครับ มาฮอดบ่เห็นผมแหน่ ลางเทื่อผมบ่อยู่บ้านนะครับ ไปส่งแผงส่งปั๊มแหน่ อิหยังแหน่ หลายๆ อย่างเนาะครับ กะบ่ได้อยู่บ้าน ให้โทรก่อนเดินทาง 081 633 5002 081 633 5002 นี่ครับ มาเบิ่งการทำงานกันต่อนะครับ เดิมทีนะครับ เขาสิกินอยู่ 5 แอมป์ นี่ครับ 5 ถึง 6 แอมป์นะครับเนาะ 5 ถึง 6 แอมป์ เห็นไหมครับ นี่ 5 ถึง 6 แอมป์ กระแสไฟฟ้า 5 ถึง 6 แอมป์นะครับ 5.4 แอมป์ นี่ครับ ตอนนี้คือบ่ได้ใช้ไฟนะครับ ตอนนี้คือบ่ได้กินไฟบ้านเลยนะครับ บ่ได้กินไฟบ้านเลย เขากินไฟโซลาร์เซลล์อยู่นะครับเนาะ สุดท้ายเนาะครับ ขอจงได้รับคำขอบคุณจากผม ออนซอนโซลาร์เซลล์ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ